สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอสรุปผลการอบรมเกษตรกร กิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนเกษตรกร ด้านการอารักขาพืชและดินปุ๋ย โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหารกันค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดความรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ตามพระราชดำริให้กับเกษตรกรจำนวน สิบห้า ราย ในพื้นที่ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปลัง โดยใช้ชื่อกลุ่มว่า โรงเรียนเกษตรกร มุกดา Smart Farm สามสี่เก้า ค่ะ มีการเรียนรู้การปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง ซึ่งเป็นเทคนิคที่ช่วยประหยัดน้ำและเพิ่มคุณภาพของข้าว โดยใช้ข้าวพันธุ์กขยี่สิบสอง ณ แปลงสาธิตห้วยมุก ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารค่ะ วิธีการดำเนินงาน การดำเนินงานใช้ระยะเวลา ห้า เดือน จัดการเรียนรู้ทั้งหมด ห้า ครั้ง ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในแต่ละครั้งจะมีการสำรวจและวิเคราะห์ระบบนิเวศในนาข้าวก่อนเสมอ เพื่อให้เกษตรกรเข้าใจสถานการณ์จริงในแปลงของตัวเองค่ะ เนื้อหาหลักที่สอนมี สาม เรื่องใหญ่ หนึ่ง การจัดการดินและปุ๋ย วิเคราะห์ดิน ทำปุ๋ยหมัก และใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ สอง การจัดการศัตรูพืช ใช้วิธี ไอ พี เอ็ม และสารชีวพันธุ์แทนสารเคมี สาม การปลูกข้าว วิธีเปียกสลับแห้ง และการเลี้ยงแหนแดงในนาข้าว การทดลองเปรียบเทียบ สิ่งที่น่าสนใจมากคือ เราได้จัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ค่ะ เราแบ่งเป็นสองแปลง พื้นที่แปลงละหนึ่งไร่ แปลงที่หนึ่งคือแปลงแบบเกษตรกร ใช้วิธีการเดิมของเกษตรกร แปลงที่สองคือ แปลงแบบ ไอ พี เอ็ม ใช้สารชีวพันธุ์ เชื้อราไตรโคเดอร์มา และปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ การเปรียบเทียบนี้ทำให้เกษตรกรเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนว่าวิธีไหนดีกว่ากันค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้รับ เกษตรกรได้รับการพัฒนาใน ห้า ด้านหลัก ด้านที่หนึ่ง ความรู้การจัดการศัตรูพืช เกษตรกรสามารถจัดการศัตรูพืชได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ด้านที่สอง การวางแผนการผลิต เข้าใจปฏิทินการปลูกพืช วิเคราะห์สถานการณ์การระบาดของศัตรูพืชได้ ด้านที่สาม การใช้สารชีวพันธุ์ มีความรู้และความเชื่อมั่นในการใช้สารชีวพันธุ์แทนสารเคมี ด้านที่สี่ การสร้างเครือข่าย เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลและความรู้ระหว่างเกษตรกรด้วยกัน ด้านที่ห้า เทคนิคการปลูกข้าว เรียนรู้การทำนาแบบเปียกสลับแห้งร่วมกัน